ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 24 มกราคม 2567 ขอคนละ1ไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ กอนซาโล โมเรโล มิดฟิลด์อัลเมเรีย มีโอกาสถูกสั่งแบนสูงสุดถึง 12 เกม โทษฐานวิพากษ์วิจารณ์ผู้ตัดสินหลังเกมพ่ายเรอัลมาดริด 2-3 พร้อมประเด็นเกี่ยวกับ VAR การพลิกกลับมาคว้าชัยชนะของเรอัลมาดริดเหนืออัลเมเรีย 3-2 บนเวทีลาลีกาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีประเด็นที่ถูกพูดถึงมากมาย โดยเฉพาะ VAR ที่สวมบทบาทพระเอกของทัพโลสบลังโกสผู้ตัดสินให้ประตูของทีมชุดขาว จุดโทษ และไม่อนุญาตให้ทีมเยือนได้ประตู ซึ่งจะทำให้พวกเขาหนีห่าง 3-1 และทีมของคาร์โล อันเชลอตคงหมดโอกาสพลิกสถานการณ์กลับมา นักเตะอัลเมเรียต่างไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและทีมงาน VAR ขณะที่เมเรโลระบายอารมณ์ผ่านสื่อว่าทีมของเขาถูกปล้นชัยชนะ จากการแสดงความเห็นพาดพิงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินของเมเรโลทำให้คณะกรรมการด้านเทคนิคของผู้ตัดสินกำลังพิจารณา ส่งเรื่องร้องเรียนไปยังคณะกรรมการแข่งขันของสหพันธ์ฟุตบอลสเปน และหากมิดฟิลด์วัย 30 ปี ถูกตัดสินว่ามีความผิด อาจจะทำให้เขาถูกสั่งแบนตั้ง 12 เกม โอ้โห แบนเยอะมาก